วิธีการใส่ตัวหนังสือวิ่งแบบนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมือใหม่ใครที่อยากจะลองทำนะคะ วิธีการเอาตัวหนังสือวิ่งอยู่บนหัวเราแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์และที่พลาดไม่ได้นะคะ สาระนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมฝากส่งต่อด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มี CapCut ไว้นะคะ จากนั้นเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนกดเลือกโปรเจกต์ค่ะ ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอคลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะเลือกคลิปนี้ค่ะ จากนั้นกดเพิ่มนะคะ ตรงสีฟ้าตรงมุมขวามือนะคะ น้ำหวานขอเบาเสียงลง จากนั้นนะคะทุกคนเราจะเห็นนะคะ ตัวหนังสือมีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าน้ำหวานจะเพิ่มตัวหนังสือเข้าไปใหม่นะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะมาที่ตัว T นะคะพิมพ์คำว่าข้อความ จากนั้นนะคะให้ทุกคนจิ้มคำว่าเพิ่มข้อความ น้ำหวานจะใส่ตัวหนังสือให้มันวิ่งไปวิ่งมาชวับไปชวับมานะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ก่อนนะคะ จากที่เราพิมพ์นะคะ ให้เราสังเกตปุ่มนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวน้ำหวานขอ จากนั้นนะคะให้กดเรียบร้อย จากนั้นตัวหนังสือของเราเนาะนะคะ ให้เราขยายได้นะคะ ปุ่มทางด้านขวามือนะคะ ตรงเนี้ยเราสามารถขยายได้นะคะ ทุกคนจะเอาไปวางตรงไหนก็ได้นะคะ ถ้ามันยาวเกินเนาะ อย่างเช่นแบบนี้ เดี๋ยวน้ำหวานขอแก้ไขใหม่ แก้ไขได้ เอาอันนี้ถึงประมาณใหม่ แล้วก็ขอ enter ลงมา ให้มันเป็นสองบรรทัด แล้วก็ขยายชุบนะคะ แก้ไขตัวหนังสือหรือสีตัวหนังสือนะคะ ได้เลย จิ้มไปที่ปากกาข้างบนนะคะ จิ้มไปหนึ่งครั้ง จากนั้นให้ทุกคนเอาแป้นพิมพ์ลงนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือของใครนะคะ อยู่ข้างล่างนี้แหละ แต่ว่าเป็นปุ่มกดกลับนะคะ เพื่อเอาแป้นพิมพ์ลงเนาะ จากนั้นแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่าสไลด์นะคะ จิ้มคำว่าสไลด์ได้เลย ทุกคนก็จะเห็นขนาดตัวหนังสือนะคะ เราสามารถเลือกขนาดตัวหนังสือได้เลย แล้วบวกทั้งสีนะคะ ให้ทุกคนมาที่คำว่าเอฟเฟกต์ ยังไม่มี น้ำหวานยังไม่เคยเลือก เอาสี แต่ทุกคนห้ามจิ้มคำว่าโปรนะ ตัวนี้นะ มันจะให้เรามีจ่ายมันนี่ โอเค อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวชวับไปชวับมา เราจะมาเลือกตัวนี้นะคะ เนี่ยตัวที่มันไม่มีคำว่าโปรเนาะ ให้มันเลื่อนทีละขึ้นมาทีละบรรทัด นี่นะคะ มันก็จะไปตาม หรือทุกคนต้องการให้มันออกมาแบบไหน นี่นะคะ หรือว่าให้มันชวับนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนติ๊กถูกนะคะ กดกลับ ทุกคนติ๊กถูกเสร็จแล้วนะคะ อยากให้เนื้อหามันถึงตรงไหนจากตรงไหนไปตรงไหน ให้ทุกคนนะคะ แตะพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง แล้วจิ้มสีตัวหนังสือให้เป็นสีกรอบขาวนะคะ จากนั้นลากนะคะ ว่าจะให้ตัวหนังสือเราไปถึงตัวไหนนะคะ ถ้าเราต้องการตัดออกนะคะ ถึงประมาณนี้ให้นึกถึงกระดานนะคะ กระดานตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัดครอบนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ตัดจิ้มคำว่าแบ่งแยก จากนั้นแล้วทุกคนก็จะสามารถลบได้นะคะ ทุกคนจะลบส่วนไหนก็สามารถลบได้นะคะ แล้วก็จิ้มแท็บไป เราจะลบส่วนนี้ แล้วก็แตะส่วนนี้ ปึ้ง แตะปึ้งหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะลบ เนี่ยหาถังขยะลบได้เลย นี่นะคะ ตัวหนังสือก็จะมาแค่ในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ชวับ เห็นไหมคะ มันก็จะวิ่งเข้ามานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ